ครับผมแน่นอนครับผมรอบนี้เราแบบว่าจะหนักจะเต็มกับโชว์เราแน่นอนและที่สำคัญนะครับ เรามีเพลงใหม่นะครับผมที่จะไปเล่นอย่างแน่นอนครับผมใช่ฮะ <laughs> เมื่อไหร่อะไรนะครับ
เพลงใหม่
เพลงใหม่ใช่ไหมครับ
เพลงใหม่
เร็วๆนี้
ไม่นานไม่นานครับไม่นาน
จริงๆแล้วทุกคนอาจจะได้รับข่าวดีแบบในวันสองวันนี้
พรุ่งนี้เลยครับ
อาจจะพรุ่งนี้เลยก็ได้นะครับ
พรุ่งนี้เลย
เป็นเพลงเร็วครับผม ถ้าเต้นเป็นอย่างนี้ครับ
ตอนนี้ทำของตกครับ
จริงครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นเพลงที่แน่นอนว่าช่วงนี้วาเลนไทน์แบบเดี๋ยวผ่านวาเลนไทน์ไปนะแล้วอาจจะเป็นเพลงที่เหมาะกับเทศกาลหรือเปล่าไม่รู้ครับผมต้องรอติดตามครับใช่ครับต้องรอติดตามครับผม
เพลงแบบมันยังไงอะไรยังไงพอ spoil ได้ไหม
เป็นแนวไหนกิมมิคประมาณไหน
อืม
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
บอกว่าอะไรหรือเปล่า
แนวไหนของดี
เอาแนวไหนองลีอ่ะถ้างั้น
ผมบอกเลยว่าเป็นแนวใหม่ท่าเต้น blocking ร้องใหม่หมดเลยครับ
เพราะว่าถ้าเก่า
ถ้าเก่าก็คือเป็นเพลงที่ออกมาแล้วครับ ไม่ใช่ครับเราเล่นนะครับ ก็จริง ๆเป็นพูดได้ว่ามีความป๊อปแล้วกันครับ
เฮ้ย
อันนี้ผมช่วยนิดนึงใบนิดนึงใบนิดนึง
มาแล้ว
มีความป๊อปหมายถึงว่าเต้นป๊อป
เต้น popping
ไม่จริงครับเราเล่นครับไม่เราติดตามแล้วกันครับ อะไรนะครับ อะไรที่เห็นอาจจะไม่มีครับ
เร็วๆนี้ครับ
เร็วๆนี้ครับ
แน่นอน
ผม
จริงๆ ชื่อเพลงเนี่ย หลุดไปหลายรอบแล้วครับแต่อยาก
ได้
มีกี่พยางค์เหรอครับ
โอ้
หรอหกเหรอ เดี๋ยวผมค่อยบอกพรุ่งนี้แล้วกันครับ
ได้ครับ
อ่ะก่อนเลย
สง
เรื่องต่อมา
ส่งอะไรพี่เตอร์ส่งอะไรส่งอะไรนะ
กกสงก๊ก
ส่งก๊ก
สงก๊ก
ส่งก๊กค่อย
สงก๊กค่อย
อะไรนะ
ส่งก๊กค่อย
ค่อย
ไม่รู้ก็เขาให้ใบหนึ่งคำอ่ะพี่
ส่งก๊กค่อยไหม
ล
คานครับ
อันนี้หมายถึงรำคาญพวกเราหรือเปล่า
ในเพลงครับจะมีการคลานเกิดขึ้น
อ๋อหมายถึงว่าคลานใช่ไหม
คลานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแต่ฉัน
ใช่มีท่าคลานครับ
ซึ่งหลายคนก็คาดหวังการท่าเต้น
ครับ
เพราะบางที
ครับผม
กับซีก็จะมีท่าเต้นคือเป็นเอก
เอกลักษณ์ของเรารอบนี้จะมีแบบท่า signature ไหม
โอ้
signature
ผมว่ามี
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเราพยายามใส่เอกลักษณ์ในแต่ละเพลงของพวกเรา ไม่ใช่แค่ท่าเต้นแต่เป็น branding ของเพลงนั้น ซึ่งเพลงนี้เนี่ยมีคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจมาก
จริงจริงจริง
ลุคใหม่ๆของพวกเรา6คนที่
ถูกต้องครับ
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้ไม่โม้
อันนี้เรื่องจริงไม่เจ้าจี้ครับ
แหวก
พูดมาตลอดนี่คือ
โม้
อันนี้เพิ่งจริงครั้งแรกเลยครับ
อันนี้พูดจริงครับ
ครับ
ทำงานหนักไหมก็ซ้อมทุกวันเนาะ
ทำทุกวันนะครับหนักมากครับ
คือตอนแรกอ่ะแอบบอกเลยว่าพวกเรา PROXIE เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มปวดหลังกันแล้วซิงเกิลนี้เราอาจจะยืนร้องเท่ๆไหม อาจจะท่าเต้นน้อยๆ
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าแฟบ
แฟดทั้งเพลงครับ
ทั้งเพลงแต่ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ใช่ครับอายุปีนี้ก็เข้า 22 แล้วครับ
โอ้ยอีกตั้งนาน
โอ้ย
อีกตั้งนานไม่ต้องพูดหรอก
22 โอ้โห อีกไกล
ออกตัวเองน่าจะเจ็บน้อยครับ
ลองร้อง
ไม่ทุกข์เลยครับ
ได้อีกเหรอ
ยัง ได้อีกครับ
ยังได้อีก
บางทีเรา
ทำงานใช้หนี้
อ๋อ
ช่วงเวลาไหนใช่ไหม
ครับ
ช่วงเวลาที่ยังเหลือครับในแต่ละวันก็จะเอา
ใช่เพราะ
เคยวันนั้นยังไม่มีลูกค้าเข้ามาครับผมใช่
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เราจะเวลาเหล่านั้นไปซ้อมเต้นกัน
ก็เลยได้วันนั้นพอดีครับ
แต่ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับผมถ้าสมมติว่ามีลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถแบ่งเวลา
เราจัดแจงเวลาได้
จะแจง
ได้
ถูก
เสมอ
เหลืออีกเยอะมากเลยครับ
ต้องครับ
นอกประเทศได้นะนอกประเทศ
ยินดีครับผมต้องประเทศยินดีมากๆ
โหว่างครับ
โอ้คิวเพิ่ง
คิวได้จะเพิ่งเต็ม
โอ้ โอ้จริงๆเพิ่งเต็มพรุ่งนี้เองครับแต่หลังจากพรุ่งนี้คือว่างเต็มเลยครับ
เต็ม